อ้าวสวัสดีแป๊บนึงสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวปืนกันแล้วนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวปืนในเกม Gangstar New Orleans กันครับผม ในเลเวล2นะผมคือกระทำซ้ำสองนะผมคือปืนลูกซองอันนี้แหละนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้อัปเดต ไม่อัปเดตนะผม เลเวล3เลยตอนนี้ โอ้ได้อยู่นะ เพราะว่า โคตรใจโคตรปวดตลาดมากเลยแป๊บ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 หาก่อนโอเค อยู่นี่ไงครับผม มา ดูกันว่าปืนนี้เนี่ย จะยิงได้ยังไงนะ เพราะตอนนี้ ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย อีเวนต์มันหายไปไหน บอกว่า อีเวนต์มาจบแล้วนะครับผม เพิ่งได้รับตั้งแต่เมื่อตะกี้เนี่ย เอาจริงๆ4นัดก็พอใช้ได้แล้วแหละ โอ้โห เอาไปก่อนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกตรงนี้ มันจะออกตรงนี้ เออนั่นแหละ หาไปเลยโอ้ย มาแล้ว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 มันจะมาแล้วดูดิ โอ้โห โอ้โหไอ้บึ้มมาแล้วครับ อะไรวะเจอ4นัดแรกยังไม่ทันไรเลยเนี่ยโอ้โห มาแล้วโอ้โหโอ้ มีแรงนะเอาแรงเอาเรื่องนะ ทีเดียวแม่งเลย อู้ ความมันจะจริงไม่เกิด โอเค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  เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยยิงไม่ตาย ยิงทำไมครับผมเนี่ย เรื่องอะไรโอ้โอ้โอ้อยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่น มันยังไม่ตายมันเหนียวหนึบขึ้นมาเลย ใครที่รอรีวิวปืนอยู่รีวิว ใครที่รอสุ่มกล่องนะครับผมก็เตรียมตัวไว้ได้เลยว่าวันที่1นะครับ รหัสคือวันพรุ่งนี้นะครับ จบที่ยังเนี่ยจบที่ยังเนี่ยโอ้โห จบไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห แถมตอนเสร็จแล้วมันอยู่ใกล้ๆด้วยนะเนี่ย นี่ไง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  นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหเกือบยิงแล้วมึงเฮ้เกือบไปแล้ว ซอมบี้สังหารได้แล้ว แต่เลเวลมันจะอัพป่ะเนี่ยไอ้ภารกิจเนี่ย โอ้ มาเดี๋ยวผมจะพาชมวิวกันนะครับผม วิวโอเคครับ โอ้ลืม อย่าเพิ่งตกใจว่าอะไรลืมปิดเสียง <laughs> ลืมปิดแฮงไงบ้าโอ้โห เนี่ย รถคันเนี้ยเคยรีวิวมาแล้วโอ้โห แต่แท็กซี่เนี่ยยังไม่ได้รีวิวนะเนี่ยเพราะว่า มันยังไม่มีครับยังไม่มีแล้วก็ ตอนนี้ยังสุ่มกล่องแล้วยังไม่ได้ไอ้รถแท็กซี่ครับผม คือก็คือแท็กซี่ไม่มีนะครับผม นะครับ นี่ไง แท็กซี่นี่มีตามท้องที่เนี่ย ส่งผู้โดยสารเลย <laughs> โอ้โหชนเลยทีนี้งง โอ้โหสภาพคงจะเละแน่นอน โอ้โห เฮ้ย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 เขาข้ามถนนไม่ได้เลย มาดูซิว่ามอเตอร์ไซค์จะขับแล้วมันจะ นี่โอ้โหขับแล้ว มันรอแล้วอะ มา ในคลิปนี้นะผมห้ามเลียนแบบนะไอ้ที่ยกล้อนะผมยกล้อเอง อู้อู้หู ในเกมนะครับผมไม่ใช่ในเรื่องจริงนะครับผมนี่ครับ นี่ไงครับโอ้โหเต็มเลยครับทีนี้ คนแล้วนะครับ ผมคิดว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ย มีผู้เชี่ยวชาญในการขับอยู่ โอเคผมนั่นแหละขับได้อยู่เนี่ย เหมือนโมโตจีพีอ่ะ <laughs> เห็นทรงมันดูโมโตจีพีน้ำมันลงโอ้โหน้ำลง โอ้ <laughs> แม่เอาน้ำไปใส่ แม่เอาถลายไปถูเลยเนี่ย ทุกทีเลย วันนี้พอไม่มีอีเวนต์ก็เหงานิดนึงนะเพราะว่า อ้าวลืมไป โอเคผมอยากเอาปืนที่ เอาที่มันใช้ได้แหละ ลูกโม่ไม่ต้องนะผมจะใช้เลเวล2นะผมเท่านั้น นะผมจะไม่ใช้เลเวล3หรือว่าเลเวลนี่ Delusion Infinite ครับผม นี่จำ EP ที่เท่าไหร่วะ EP 5 หรือว่า EP 6 ก็คือผมรีวิวปืนนี้เหมือนกัน ผมจะเอา ปืนนี้ผม เรียนฟิล แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะเอาไอ้ไง กระต่ายมหากาพย์ เล่นซะอีสเตอร์เอกแล้วเนี่ยมั้งเนี่ย <laughs> นึกว่าวันอีสเตอร์แม่ทำไปได้ แต่ต้องมีตัวช่วยนั่นก็คือ ปืนแรงที่สุดครับ นั่นคือปืนที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้ผมปรับมันเนี่ย โอ้ นี่ผมจะเอาโมซินแกน ส่วนตัว ผมว่านะโมซินแกนไม่คือ ผมแรงอยู่ โอ้โห เอาช้างนะครับผม สนั่นเลยผมสนั่นบันไว โอเค เอาเฮ้ยเป็นมาได้ไงวะเนี่ย เรียน เดี๋ยวไม่ผิดปืนเลยโอ้โห มา ปืนนี้เลย ปืนกระซ้ำสองผม กระทำซ้ำสอง ชื่อนี้ผม หาได้หน่อย โอ้ ปืนลูกซอง ผมปืนลูกซองที่มันเป็นปืนที่โอ้โหแอบกันซะเต็มเลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะอัดตรงไหนเนี่ยแบบนะ ตรงนี้เนี่ยโอเค ผมว่าแอบไม่ได้โว้ย แอบไม่ได้โว้ย ยิงปืนยิงปืนอะไร ผมเอาบอทเลเวล2นะผมซึ่งผมต้องบอกว่าเลเวล3กับเลเวล4เนี่ยมันจะไม่ไหวนะผม ซึ่งปืนมันเป็นเลเวล1กับเลเวล2นะผมซึ่งมันต้องเอานักเลงเอ้ย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่คืออยู่ในเกมนั่นแหละครับผม ก็คือผมเอาบอทเลเวล2นะครับผม เพราะว่า ยิงหนึบจืบทนนะผมทน นี่ คือบ้านผมเนี่ย ชุมชนฝรั่งเศส เห็นแล้วว่าเฮ้ยยุโรปมันมาไงวะ อู้ผมใช้ AK ดีกว่า โอ้โหยิงได้เลย โอเค งั้นผมไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้อง ขอลากันไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับผม และอ้าวลืมไปครับผมลืมไป เราจะรีวิว รถคันนี้ด้วยครับผม ลิตตี้ ลอริสนะผมลิตตี้ลอริสจะเป็นยังไง อ้อ ลืม stat นะผมstat ลืมไป ว่า ดูดิ อู้ความเสียหาย125รุนแรง212รอบต่อนาที120แล้วก็904นัดนะผมซึ่งประเด็นต้องบอกว่า ก็ใช้ได้นะผมเพราะว่าเป็นปืนลูกซองนะผมอีกรุ่นหนึ่งหรืออีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะผมที่ไม่ใช่ปืนอันนี้ครับผม ไอที่ผมชอบคือดีโรเรชครับผมซึ่งเป็นเรียกบอกว่ามันชอบมากเลย แล้ว EP หน้าเนี่ยเราจะมารีวิวปืนนี้กันนะครับผม แต่ผมยังไม่บอก stat นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่